พลิกปูมชนวนวิบากครั้งแรกของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ก่อนรัชกาลที่ห้าทรงห้ามเหยียบแผ่นดิน ภาพ ภาพวาดพระองค์เจ้าปฤษฎางค์อัครราชทูตสยามประจำกรุงปารีสเป็นผู้แทนพระองค์รัชกาลที่ห้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาสุราภรณ์มงกุฎไทยให้แก่นายเดเลสเซปอเพื่อเป็นการขอบคุณ วิบากกรรมพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ก่อนรัชกาลห้าทรงห้ามเหยียบแผ่นดิน ราชทูตสยามที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์มีมากมายหลายท่าน แต่คงหาเจ้านายที่ขึ้นถึงจุดสูงสุดในราชการแล้วดิ่งลงสู่จุดตกต่ำเท่ากับ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้ยากยิ่ง ช่วงเวลาหนึ่งท่านเคยเป็นราชทูตสยามคนแรกประจำอังกฤษ และอีกหลายประเทศแต่เมื่อร่วมกราบบังคมทูลถวายความเห็นว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการแผ่นดิน โดยมีสาระสำคัญอยู่ที่รัฐธรรมนูญ ซึ่งถือกันว่าเป็นการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์การปกครองระบอบประชาธิปไตยตามแบบตะวันตกเป็นครั้งแรกก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นพระชะตาชีวิตดิ่งสู่ความยากไร้ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ประสูติเป็นหม่อมเจ้าในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ชั้นสามกรมขุนราชสีหวิกรม ต้นราชสกุลชุมสาย เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ อันเป็นช่วงรัชสมัยต้นรัชกาลที่สี่ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเป็นนักเรียนไทยกลุ่มแรกซึ่งเดินทางไปศึกษาที่อังกฤษในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ช่วงเวลานั้นทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบ ปีและได้อภิเษกสมรสแล้วในปีเดียวกันนั่นเอง ภาพ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์อัครราชทูตสยามประจำกรุงปารีส หม่อมเจ้าปฤษฎางค์ ฐานันดรศักดิ์ในช่วงนั้น ศึกษาอยู่ที่อังกฤษนานกว่า ห้า ปีเมื่อเดินทางกลับถึงไทยก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎสยามชั้นที่ ห้า พร้อมเงินรางวัล สิบ ช่าง ประมาณ แปดร้อย บาท และยังได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดเพิ่มปีละหนึ่งช่าง และเข้ามารับราชการเป็นข้าหลวงตรวจการทำบ่อทองที่กบินทร์บุรี ออกตรวจพื้นที่ต่างๆนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นล่ามและมัคคุเทศก์ประจำเจ้ายุโรปสองพระองค์ที่เสด็จมาเยือนกรุงเทพมหานคร เรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นพระชะตากำลังรุ่งโรจน์อีกทั้งยังเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตามจุดผกผันในพระชะตาเริ่มขึ้นเมื่อช่วงหลังเดินทางกลับไปศึกษาต่อที่อังกฤษเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ทรงฝึกงานกับบริษัทด้านวิศวกรรมโยธาของอังกฤษนานหลายปี กระทั่งในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เส้นทางที่จะไปสู่การรับใช้ประเทศในด้านวิศวกรรมเปลี่ยนแปลงไป เมื่อได้รับบทบาทเป็นผู้แทนพระมหากษัตริย์และรัฐบาลสยามประจำราชสำนักต่างๆในยุโรปช่วงเวลานี้ทรงเป็นราชทูตประจำประเทศต่างๆนานประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ระหว่างนั้นทรงดำรงตำแหน่งอัครราชทูตและได้รับสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าพำนักที่ปารีส บรรยากาศการเมืองสากลโลกในช่วงพ.ศ.
สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บทบาทของฝรั่งเศสในเอเชียเริ่มแปรสภาพและเป็นช่วงเวลาที่สร้างปัญหาสำหรับไทย การปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ที่รับผิดชอบความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับปารีสย่อมแสดงให้เห็นว่ารัชกาลที่ห้าทรงไว้วางพระราชหฤทัยพระองค์เจ้าปฤษฎางค์อย่างยิ่ง เมื่อมาถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศเริ่มเห็นถึงภัยจากการขยายอำนาจของจักรวรรดินิยมที่กำลังแผ่ขยายมาถึงสยาม ปีนั้นเป็นช่วงที่พระเจ้าลูกยาเธอสี่พระองค์เสด็จออกศึกษาวิชาในยุโรป โดยเสด็จผ่านฝรั่งเศสมาประทับที่สถานอัครราชทูตไทยกรุงปารีส พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ก็ทรงถวายการต้อนรับด้วย แต่ในปีเดียวกันนั่นเองเป็นช่วงหัวโค้งสำคัญสำหรับพระชะตาของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ เมื่อพระองค์ทรงร่วมกับเจ้านายสามพระองค์และข้าราชการกลุ่มหนึ่งทั้งจากสถานทูตกรุงลอนดอนและกรุงปารีสอีกเจ็ดนายร่วมกันลงชื่อในหนังสือถวายความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการแผ่นดินต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื้อหาในหนังสือกราบบังคมทูลบ่งชี้ความเชื่อว่าสาเหตุของภัยที่อาจก่ออันตรายต่อประเทศอาจมาจากปัจจัยเรื่องการปกครองในประเทศไม่เหมาะแก่กาลสมัยด้วย สืบเนื่องจากชาติมหาอำนาจที่เจริญแล้วมักใช้เหตุผลเรื่องการจัดการบ้านเมืองประเทศด้อยความเจริญ โดยอ้างว่าถือว่าเป็นหน้าที่อันจะทำให้เกิดความสุขความเจริญต่อมนุษย์ ระบอบการปกครองที่เก่าล้าสมัยกีดขวางความเจริญของประเทศนั้นเองไม่พอ ยังกีดขวางความเจริญของประเทศมหาอำนาจเองด้วยซึ่งก่อนหน้านั้นไม่นานพม่าเพิ่งถูกอังกฤษบุกยึดครองกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้ไทยเป็นกังวลอย่างมาก บันทึก เอกสารทางการเมืองการปกครองไทย ที่เรียบเรียงโดยชัยอนันต์สมุทวณิชและขัตติยากนสูตรบรรยายข้อมูลเสริมโดยอ้างอิงเอกสารจดหมายเหตุเรื่องจมื่นไวยวรนาถทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายความเห็นเรื่องจัดการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการแผ่นดิน ว่า ครั้งนั้นเจ้าหมื่นไวยวรนาถเจิม แสงชูโต ได้รับจดหมายของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์พร้อมสำเนาหนังสือถวายความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการด้วย อย่างไรก็ตามพระองค์ไม่ได้ร่วมลงชื่อแต่มีหนังสือขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายความเห็นในเรื่องนี้เป็นพิเศษต่อรัชกาลที่ห้า เนื้อหาในหนังสือกราบบังคมทูลความเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการแผ่นดินนี้ ช่วงหนึ่งเอ่ยถึงคำว่า Constitution หรือรัฐธรรมนูญข้อเสนอในตอนนี้บรรยายว่าการปกครองบ้านเมืองที่อาศัยตัวบุคคลเพียงคนเดียวหรือสองคนนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ข้อความในหนังสือกราบบังคมทูลลงวันที่ เก้า มกราคม พ.ศ.
สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ตอนหนึ่งมีใจความว่า จำเป็นต้องจัดการบำรุงบ้านเมือง ตามเช่นที่เขาเชื่อเขาถือทั่วกัน ว่าการบำรุงรักษาโดยทางที่จะให้ได้ยุติธรรม จะมีได้ก็ต้องอาศัยความพร้อมเพรียง ผู้ที่เป็นเสนาบดีก็เป็นผู้แทนของราษฎรซึ่งเลือกมาต่อต่อขึ้นไปเป็นชั้นชั้นทั้งต้องรับผิดชอบทั่วกันเหมือนอาศัยปัญญาและความคิดความยุติธรรมของคนมากด้วยกัน การจึงจะเป็นที่เชื่อถือว่าเป็นยุติธรรมแน่แท้ และเจริญรุ่งเรืองได้เหตุฉะนี้จึงจะต้องจัดการบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงพระราชประเพณีของเก่าให้เป็นประเพณีหรือ constitution ใหม่ตามทางชาวยุโรป หรือให้ใกล้ทางยุโรปที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้กราบบังคมทูลยอมรับว่าสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของประชาชน ยังไม่เหมาะที่จะรับระบบใหม่นี้ไว้อย่างครบถ้วนตามหลักการปกครองอย่างยุโรป จึงกราบบังคมทูลเพิ่มว่า ทางที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบบังคมทูลพระกรุณาว่าเป็น constitution ยุโรปนั้น หาได้ประสงค์ที่จะให้มี parliament ในเวลานี้ไม่ ด็อกเตอร์ วิชิตวงศ์ ณ ป้อมเพชรแสดงความคิดเห็นในหนังสือ ราชทูตแห่งกรุงสยาม ว่าการกระทำดังกล่าวนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่มีการแสดงออกซึ่งวิสัยทัศน์ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามแบบอย่างยุโรป อย่างไรก็ตามการกราบบังคมทูลนี้เองเป็นโค้งสำคัญที่ทำให้ชีวิตอันรุ่งโรจน์แต่เดิมทีของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นั้นเริ่มหักเห โดยพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ก็แสดงความเห็นว่าการทำเป็นหนังสือที่มีร่วมลงนามถวายความเห็นร่วมกันนั้นเป็นความคิดที่ผิดไป เบื้องหลังการถวายความเห็นครั้งนั้น มีบันทึกในหนังสือ ประวัติย่อนายพันเอกพิเศษพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ว่าภายหลังจากที่อังกฤษเข้ายึดมันดาเลย์ยึดอาณาจักรพม่าไว้แล้วพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทำรายงานถวายราชเลขานุการที่ปรึกษาการต่างประเทศ แปลหนังสือพิมพ์ที่พูดถึงข่าวของพม่าให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายและทรงมีพระราชดำริต่อสถานการณ์ว่าเป็นเรื่องร้ายแรงน่าหวาดหวั่น จากนั้นรัชกาลที่ ห้า พระราชทานลายพระหัตถเลขาส่งตรงมาโดยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้แสดงความเห็นซึ่งแม้ว่าจะกราบทูลเรื่องความรู้ที่จำกัดในแง่ราชการสากลและการเมือง แต่พระพุทธเจ้าหลวงพระราชทานตอบกลับว่า อย่าได้เกรงในการแสดงความเห็นและให้กราบบังคมทูลได้ทุกอย่าง บันทึกในหนังสือ ประวัติย่อ ซึ่งพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เป็นผู้นิพนธ์ประวัติตัวเองเล่าเหตุการณ์ต่อมาว่า ข้าพเจ้าได้นำพระราชหัตถเลขาและคำกราบบังคมทูลไปประชุมพระเจ้าน้องยาเธอทั้งสามพระองค์ ที่กรุงลอนดอน และข้าราชการผู้ใหญ่ในสถานทูตทั้งที่ประจำสถานทูตกรุงลอนดอนและปารีส รวมทั้งพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าโสนบัณฑิตผู้เป็นที่ปรึกษาราชการสถานทูตลอนดอน และพระองค์เจ้าสวัสดิ์ด้วย เพราะพระองค์ท่านเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ทั้งนั้นย่อมรอบรู้กิจราชการบ้านเมืองสูงกว่าพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ก็ได้ตกลงกันเป็นอันจะทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายความเห็นรวมกันรับผิดชอบด้วยกันซึ่งเป็นความเห็นของพระองค์เจ้าสวัสดิโสภณโดยมากข้อ คือหมายความว่าเป็นส่วนใหญ่ของสาระสำคัญที่กราบบังคมทูล ข้าพเจ้าเป็นผู้รวมเรียบเรียงกรมหมื่นนเรศ พระองค์เจ้าโสนบัณฑิตพระองค์เจ้าสวัสดิ์เป็นผู้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์พื้นตะไบสี่ฉบับสำหรับส่งเข้าไปให้สมาชิกสโมสรหลวง สุดแต่จะมีผู้ใดเต็มใจลงนามร่วมเห็นพ้องด้วย ทูลเกล้าถวายหนึ่งฉบับ สำหรับพวกราชทูตลงนามทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหนึ่งสำหรับสำนักทูตทั้งสองเมืองสำนักละหนึ่งฉบับให้นายเสน่ห์หุ้มแพร บุตรเพ็ญกุล นำเข้าไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแลชักชวนผู้อื่นให้ลงนามด้วย เรื่องนี้เมื่อได้ดำริถึงเหตุผลที่ได้เป็นไปเนื่องจากเรื่องถวายความเห็นร่วมกันเป็นทางเปิดเผยแล้ว ภายหลังจึงได้คิดรู้สึกว่าได้คิดผิดไป เพราะเป็นเรื่องที่ทรงหารือข้าพเจ้าแต่เฉพาะเพียงผู้เดียว และหาใช้การเปิดเผยเป็นกิจการอันผู้อื่นจะควรเกี่ยวข้องด้วยไม่ แต่มารู้สึกโทษต่อเมื่อพ้นเวลาที่ยั้งตัวได้เสียแล้ว ภายหลังจากนั้นรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าน้องยาเธอทั้งสามพระองค์ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์และข้าราชการที่สถานทูตลอนดอนและปารีสบางนายเดินทางกลับ ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ด็อกเตอร์ วิชิตวงศ์ ณ ป้อมเพชรแสดงความคิดเห็นว่ากรณีนี้ไม่ได้เป็นการ ลงโทษ ในความผิดใดรัชกาลที่ห้าทรงตระหนักถึงความรักชาติบ้านเมืองและความจงรักภักดีของผู้ร่วมลงความเห็น แต่แค่ความเห็นเป็นการแสดงออกโดยที่ยังขาดความเข้าใจความรู้จริงเกี่ยวกับปัญหาแวดล้อมในเวลานั้น ประกอบกับลักษณะวิธีการกราบทูลด้วย ซึ่งเมื่อดูจากข้อความในหนังสือ ประวัติย่อ ที่เขียนโดยพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เอง น่าจะทำให้เห็นว่าสมควรที่จะถวายความเห็นเป็นการเฉพาะตัว แต่กลับทำการเป็นสาธารณะขัดกับธรรมเนียมและมารยาท เหตุการณ์นี้เป็นชนวนประการแรกที่เกิดขึ้น ภายหลังยังมีกรณีอื่นที่เป็นผลให้พระชะตาพระองค์เจ้าปฤษฎางค์พลิกผัน เมื่อมีผู้กล่าวร้ายทำให้รัชกาลที่ห้าทรงเคืองพระราชหฤทัยท้ายที่สุดแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระพิโรธมาก ถึงกับรับสั่งว่า ตราบใดที่แผ่นดินนี้เป็นของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะไม่ให้พระองค์ปฤษฎางค์เข้ามาเหยียบอีก